มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ก็ เหลือกี่วันเนี่ยที่จะแข่งต่อไป3 วันนะ3 วัน วันนี้พี่ให้โจทย์ที่ทีมมาแล้วว่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะทำเรื่องของบิวอัพนะ ว่าเราจะไปยิงประตูยังไง แต่เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำวันนี้เราจะ warm นะเดี๋ยวจะ warm กับพี่ทีมครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปเล่น ball possession อันที่3ก็จะเป็นเรื่องของบิวอัพที่เราจะเล่นไปทำประตูนะ อาจจะโฟกัสหน่อยเพราะว่า ball possession ไม่ใช่การบิวอัพไปทำประตูเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะไปยิงประตูเขายังไงนะ ซึ่งพี่เชื่อว่าถ้าแกทำกันเน้นๆดีๆโอกาสที่แกจะจบสกอร์มีสูง มีใครบาดเจ็บไหมนอกจาก 2-3 คนที่อยู่ที่นอก ไม่มีเนาะ โอเคถ้าไม่มีก็พร้อมไปดูเลย
ถ่ายวีโออยู่
<laughs> โอเคกรุ๊ป2กับ3เดี๋ยวยืนดูฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวพี่จะสาธิตฝั่งนี้ให้ดูจะได้ทีเดียว เอา เบอร์3ใส่เยี่ยม เราใส่เยี่ยม เต้ใช่ป่ะ ตรงนี้จะเล่น5ต่อ2 5ต่อ2อ่ะ5คนเข้าไปเลย5คนเข้าไปเลย เป้าหมายของบอลนะเป้าหมายการของบอลเห็นพื้นที่ไหมมันไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้น1ขยับ
ถึง
สร้างพื้นที่
มาขาวนู่นครับ
มาขาวแค่มาขาว
นู่น เอาไหน นู่นนะ
นี่ขาวตรงประตูนี่ ขาวตรงประตู เห็นไหมพื้นที่มีประมาณนี้นะแนทเข้ามาอยู่ตรงกลางเล่นตรงกลาง เห็นนะครับอันนี้สีส้มเวลาตัดบอลได้คุณยิงที่ สีเหลืองตรงไหนก็ได้1นาทีลองดูคุณจะยิงได้กี่ลูก สีน้ำเงินคุณมีหน้าที่แค่ครองบอลให้เหนียว โอเคไหมถ้าเสียบอลคุณแย่งคืนเลยนะเสียบอลอย่าให้เขายิงประตูแย่งเอาบอลมาครองให้ได้โอเคไหมพร้อมพร้อม1นาที ข้างนอกฟังกันนะแล้วดูเพื่อนด้วยว่าเล่นยังไง เล่นปั๊บ ฟรีตาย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 เอาบอลไว้โอ้1-0อย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่ายโอเคขยับไว้เยอะๆขยับเยอะๆขยับเยอะๆดีมากดีมากดีมาก โอเควุฒ อย่ายืนกับที่อย่า move ไปด้วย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 อย่ายืนกับที่ดีขยับที่ ขยับด้วยขยับด้วยขยับด้วยดีมากอย่าเสียบอลและแย่ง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  โอเคหยุดหยุดอันนี้พี่ต้องการ reaction หน่อยเมื่อไหร่ที่คุณเสียบอล เมื่อไหร่ที่คุณเสียบอลพี่ต้องการเข้าหาเร็วแย่งกลับมาให้เร็ว อันนี้ตรงพีนะตรงนี้แกเห็นไหมแกยืนนานกันไปแล้วเมื่อไหร่ที่แกพาสแกต้องกลับไปช่วยเพื่อนด้วย เมื่อไหร่ที่มีบอลคุณดูพื้นที่สนามกว้างมากเลย อย่าเข้ามาลงใกล้ๆกระจายไปเพื่อรับบอล พอนะฮึบเล่นเล่นเล่น อย่าเสียบอลง่ายเฮ้ยมีจังหวะเล่นเยอะแยะเลยให้อย่าเสียบอลง่ายดีมากแย่งบอลคืนแย่งบอลคืนนะดีมากครับให้ถูกต้องถูกต้อง โอเค ดีมากดีมาก ครับอย่าเสียบอล2-0แล้ว2-0แล้ว2-0แล้ว โอเค relax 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 อันนี้เปลี่ยนตัวกลางสองคนเร็วใครเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อันนี้ด้านนอกด้านนอก10 pass ได้1คะแนนนะ10 pass ได้1คะแนนเหมือนกัน พร้อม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  ตะกี้2-0นะ ฮึบเล่นไอ้แล้วขยับไอ้แล้วขยับอย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉย แย่งบอลแย่งบอลโอเค1-0อันนี้ยังไม่ชอบเลยถ้าแกโดนเขายิงเฮ้ยไม่ได้ เสียบอลไปให้เร็วเสียบอลไปให้เร็วเล่นฮึบ เสียบอลไปให้เร็ว ดีมากดีมากอย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่าย อย่าเสียบอลง่าย เล่นลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ฮึบเล่น ขยับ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 ด้วยเต้ขยับด้วยเต้อย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉย โอเค Relax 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 แล้วแกไม่คุยเลยเปล่า ไอ้ตรงนี้แกจะได้ทั้งหมดเลย1 reaction 2 passing 3 support ถ้าแกไม่ให้แล้วขยับเพื่อนจะเล่นยังไงตอนนี้พี่เล่นฟรีสไตล์นะปกติมันเล่นแค่2จังหวะเอง ปกติมันเล่นแค่2จังหวะเองถ้าแกเล่นฟรีสไตล์แกยังเสียบอลไม่ใช่ไม่ได้ เอาใหม่นะอีกนาทีนึงออฟเล่นครับ อะไรขยับด้วยขยับขยับจังหวะดีมากดีมากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เล่นเล่นเล่น แย่งบอลแย่งบอลแย่งบอลเอาคืนเอาคืนโอเคถูกต้องถูกต้องประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้อย่าเสียง่ายอย่าเสียง่าย เมื่อไหร่ได้บอลกระจายออกกว้างกระจายกว้างๆพื้นที่อยู่ไหนพื้นที่อยู่ไหนโอเคดีขึ้นดีขึ้น ใครเล่นใครเล่นใครเล่น อะไรขยับอะไรขยับเกม โอเคย้ายเสียย้ายเสียต่อเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ โอเค relax relax เอาเข้ามารวมฝั่งนู้นเข้ามาด้วยเข้ามาฝั่งเข้ามาฝั่ง อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ เป้าหมาย2ข้อคืออะไร ข้อแรกคืออะไร ครองบอลครองบอลข้อที่2 reaction เป็นไง จากรุกเป็นรับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อ2เนี่ยแกยังช้าอยู่แกเสียบอลแกยืนเฉยๆไม่ได้ ไอ้ข้อแรกที่มันยังไม่ได้มันยังไม่ดีคืออะไรรู้ไหมแกให้เสร็จแกยืนเฉยๆเหมือนเล่นลิงปกติเลยอันนี้เล่นลิงปกติ ให้มาเสร็จแกเขี่ยไปแค่นี้แล้วแกก็ยืนเฉยๆเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อไหร่ที่บอลให้มาเมื่อไหร่ที่บอลกำลังไปเนี่ยพุ่งพี่รู้เลยว่าพี่จะไปเอาบอลตรงไหนต่อพี่ต้องการบอลลูกนี้คืน ไม่ใช่ให้แล้วยืนกับที่ให้แล้วยืนกับที่ เดี๋ยวลองดูนะกลุ่ม2กลุ่ม3แกเวลาที่แกไปเล่นตรงนี้พยายามทำเรื่องพวกนี้กลุ่มแรกยังไม่ดีนะเดี๋ยวแกพัฒนาใหม่เราจะมีเวลาคนละเซต แค่5นาทีเองต้องการ 100% ถ้าแกทำ ครึ่งชั่วโมงโดยที่มันไม่มีประโยชน์ก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้า5นาทีแกเข้าใจวิธีการเล่น มันจะมีประโยชน์และแกทำได้โอเคนะครับอ่ะ2กับ3ประโยชน์พี่ที ลิงมานี่ก่อนอ่ะเปลี่ยนลิงก่อนตรงนี้เปลี่ยนลิงก่อนเปลี่ยนลิงก่อน ครับ ทับด้วยทับด้วย10 พัน1 point 1 point เท่าไหร่แล้ว4 5แล้วโอเคขยับด้วยขยับด้วย ได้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 ยิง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 โอเคดีมากดีมากเลยถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวขยับคิมขยับคิม โอเคโอ๊บ เล่นเล่นขยับด้วยไล่ไล่ โอเคพุท มาก มาก โอเค ขยับขยับเขี่ยเฉยๆชาร์จบอลชาร์จบอลไม่เขี่ยไม่เขี่ยชาร์จบอลชาร์จบอล ชาร์จบอลดู โอเค แค่นั้นเอง พยายามชาร์จบอลไม่เขี่ยเอาโอเคพอได้ไหม มากมาก ส้มโอ้โหนี่ส้มจ็อกอย่างเดียวเลยไม่เอาแต้มเลยมั้ง ฮะไม่เอาแต้มเลยเหรอเต้ ไม่เอาแต้มเลยเหรอ วิ10 วิ10 วิ ไล่คืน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  โอเคดีมาก ดีมากดีมากโก้ โอเคดีมากโอ้ยเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว ดีมากไปแล้วส้มนายหน่อยส้มเป้ไอ้ วิว เฮ้ย โอเคดีแหละตัวไกลตัวไกลตัวไกลดีมากนั่นแหละนั่นแหละไปไกลๆดีมากถูกต้องถูกต้อง อุ้ยนิดเดียวครับตรงนี้ตรงนี้ พยายามดูตัวไกลๆหน่อยดูตัวไกลๆหน่อย ดูตัวไกลบ้างสั้นๆแล้วก็ไปตัวไกลตัวไกลอยู่ไหนดีมาก ครับ นิดเดียวนิดเดียวความคิดดีความคิดดี โอเคโอเค หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครับ ครับเล่น ไปช่วยด้วยช่วยด้วยปุณช่วยด้วย ตัวไกลดีมากคิดดีคิดดีโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ ความคิดดีแต่เตะให้ดี ขยับขยับให้แล้วขยับให้แล้วขยับตัวไกลอยู่ไหนตัวไกลตัวไกล ตัวไกลตัวไกลตัวไกล เงยหน้าเร็วๆเงยหน้าเร็วๆดีมากถูกต้องถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องจับทุกจังหวะจังหวะเดียวได้ไหมจังหวะเดียวได้ไหม กว้างไว้กว้างไว้กว้างไว้ ต้องโอเคใครมาช่วยใครมาช่วย จังหวะเดียวได้จังหวะเดียว แคบนะแคบนะลมไปหน่อย จับฟาวนั่นแหละนั่นแหละที่มันออกแค่นั้นเองแค่นั้นเองกว้างไว้ยิงกว้างไว้ ดีมาก ตัวไกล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 อยู่ไหนตัวไกลอยู่ไหน20 วิ20 วิอย่าเสียบอลนะ20 วิ ดูไกลไว้ดูไกลไว้ โอเคดีมากดีมากปัง10 วิ10 วิ10 วิ โอเค โอเค เล่นเล่นเล่นหัวไว้ส้มไหลหน่อยส้ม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  เร็วมันพาดหลายหลายลูกแล้วเฮ้ย พาดได้หลายลูกแล้ว
3 1ครับ
พาดโอเค อย่าเสียง่ายอย่าเสียง่ายให้บอลดีมากจังหวะเดียวได้เปล่าเฮ้ยจังหวะเดียวได้เปล่า โอเค relax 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 feeling feeling ดีมาก
ก็
นี่ทำอะไรครับ
นี้เก็บบอล ก็ช่วย งานนิดหน่อย
นี่
กินหน่อยอันนี้ชักกะเรียนนะครับ
กองหน้าของเรา
แมตช์ที่แล้วแฮตทริก
นี่เป็นช่วงพักกินน้ำนะครับ ถ่ายอยู่ ช่วงพักกินน้ำครับ
มาที่เสร็จเอ้ยวิ่งเลย
รอฟังครับ ครับ
มาที่วิ่งเร็ว
จวดประพบพบพลัด
ไม่เล่น
ไม่พอจะเต็มเอาหน่ะ
หน้าแดงที่สุดในโลก
มันเห็นอ่ะ
สวัสดีครับ
มุมกล้องมัน 0.5
เพราะอะไรที่เสียไม่ต้องไปแล้วมันต้องเหมือนดีดนิ้วอ่ะปุ้งปุ้งปุ้งตลอดเวลาอันนี้คืออย่างหนึ่งอย่างที่สองพอเวลาเล่นระดับที่มันสูงขึ้นโอเคตรงนี้สนามมันไม่ดีนะแต่เวลาเล่นระดับสูงขึ้นอ่ะมันส่งแค่นี้ มันใกล้ไปมันไม่พอ เราต้องการพื้นที่ในการส่งที่ มันมี speed บอลหน่อยเวลาที่ไปคือปุ้ง คุณเห็นเจที่เล่นไหมเจชนาธิปที่เราซ้อมทำไมเราก็ต้องพาสแรงๆอ่ะ ไอ้คำว่าแรงเนี่ยมันคือ speed บอลที่ทำให้คุณเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ถ้าคุณติดนิสัยเล่นอยู่แค่นี้ได้ไหม แค่นี้เล่นจริงเล่นได้ไหม ไม่ได้คู่ต่อสู้ยืนตรงนี้แกก็โดนตัดแล้วเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกเวลาที่มีพื้นที่ ก่อนที่แกจะพาสได้คือการหาพื้นที่กับตัวเองในการที่จะสร้างพื้นที่ให้กับตัวเองและให้เพื่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนมีบอลแต่แกพยายามที่จะเข้าไปเอาใกล้ๆแค่นี้ไม่มีประโยชน์ลูกแกถอยมาเพื่อสร้างพื้นที่ไกลๆให้มา แกยังสามารถ turn แล้วไปเล่นที่อื่นได้ตรงนี้ต่างหากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะเผื่อเวลาจะมีโอกาสได้เล่นอีกนะครับโอเคคราวนี้เรามาคุยเรื่องของ
ไปทางขวา
build up นะ ซึ่งเวลาที่เราพูดเรื่อง build up เนี่ยมันเป็น pattern นะ มันจะมีอยู่แค่ 3-4 อย่างที่อยากให้เล่น นะแล้วพี่เชื่อว่าถ้าแกทำได้ smooth ยังไงแกก็ได้ยิงประตู เพราะมันหลุดแน่นอน
ครับ
100% นะบอลจะเริ่มจากประตูถูกไหมบอลจะเริ่มจากประตูตอนแรกที่เราโดนบุกมาเนี่ยโอเคพวกคุณก็ต้องมาเล่นเกมรับถูกไหม บอลกำลังโดนบุกนะพวกคุณก็ต้องมาเล่นเกมรับเพื่อบีบให้มันพื้นที่แคบถูกป่ะแต่พอเวลาประตูได้บอลปึ้งทุกคนกระจายออก ถูกไหมเพื่อจะรับบอลเหมือนกัน นะเซนเตอร์กระจายออก อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เล่นที่แกทำได้อยู่แล้วนะแต่พอกระจายออกแล้วทำอะไรต่อ โอเคนะเห็นช่องนี้ไหมยิม บอลกำลังจะไปแล้วช่องนี้ป่ะ แกลองเตะดู โอเค จังหวะนี้หนึ่งคิมถ้าแกพลิกได้ไปยิงประตูสองพลิกไม่ได้ให้ไอพีกลับมาให้ขึ้นเลยขึ้นเลยพีจี้เข้าหา จี้เข้าหาโอเคคุณจะทำอะไรได้บ้าง วันทูคุณจะแทงช่องยิงได้เลยโอเคกลับมากลับมากลับมา เอาบอลให้พี่หน่อยบอลให้พี่หน่อย พอเคลียร์แล้วแกค่อยดึงออกมา ครับ โอเค เอาบอลลงเอาบอลลงเอาบอลลง โอเคมาเต้ขึ้นอีกเต้เต้ โอเคนะเมื่อไหร่ที่บอลอยู่ด้านข้างไม่ว่าซ้ายขวามันต้องมีสองคนคือมีคิม เดียโก้มีพีแนทสี่คนต้องอยู่ตรงนี้ตลอด ไอ้เต้รอบอลสองไอ้ ดิวอยู่รอบอลสอง เอาแบบนี้นะเวลาที่เล่นขึ้นมาต้องเป็นแบบนี้นะ แบ็คกลับมาแบ็คกลับมาแบ็คกลับมา เล่นเล่นเล่น ไม่เร็วหัวไม่เร็วอย่าช้าอย่าช้า เอาใหม่เอาใหม่พี่ชายพี่ชาย
หลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้ว
ไม่อยากให้วิ่งเยอะจะได้แรงเยอะหน่อย
ครับ
แต่ยังไม่เคยผิด
กินน้ำได้กินน้ำช้าได้กินน้ำช้าได้ เดี๋ยวจะวิ่งใหม่
บังชายวิ่งต่อแล้ว
อีกรอบนึงอีกรอบนึง ครับ โก้ช้าโก้ช้า
โก้โก้
ไปกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
บอลแล้วไม่บ่นเลย
ป้า ได้อะไรบ้างเป็นไงบ้างจุดที่ได้ จำมากขึ้น เราอะ
น้ำโมน้ำโม
ปีเปล่า
น้ำโม
น้ำโมน้ำโมไหน
น้ำโมได้น้ำโมมึงไม่มาเปลี่ยน
น้ำโม ประตู โอเคเฮ้ยแกลองนี่นะไอ้คำที่ไอ้เต้พูด feeling อันนี้คือ feeling ถ้าแกซ้อมแบบซังกะตายอ่ะ เวลาเล่นจริงแม่งก็ซังกะตาย ถูกไหมมันชิลไงพอวันแข่งจริงมันก็ชิลตามที่แกซ้อม แล้วพี่ไม่อยากให้แกเสียใจซ้ำสอง แค่นั้นเองไม่อยากจะพี่จากประสบการณ์ตัวเองไม่อยากให้แกเสียใจซ้ำสอง พอลงไปเล่นแกไม่ได้ใจใส่ใจมันลงไปด้วย แกแค่แบบอยากได้แชมป์อยากได้แชมป์แต่ใจมันไม่ลงไปอ่ะใจแม่งกองอยู่ข้างๆเนี่ย แล้วมันจะชนะเขายังไง แต่ถ้าแกเล่นเหมือน10 นาทีเมื่อกี้เฮ้ยแม่งใส่ feeling เข้าไป บอกกันกระตุ้นกัน ช่วยกันเล่นยิงประตูไม่เข้าไม่เป็นไรเอาใหม่จับไม่ดีเฮ้ยไม่เป็นไรทำให้เร็วขึ้น เสียบอลเอ้ยไล่คืนมา ตรงนี้ต่างหากที่จะพาแกไปถึงทีมได้แล้วก็แชมป์ด้วย เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราอยู่ที่โปรแกรมทั้งหมดในแต่ละวันที่แกซ้อมจะทำยังไง นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะพี่ไม่อยากให้แกมานั่งแบบ ซึมเศร้า คนแม่งได้แชมป์กันแม่งนั่งก่อยที่โรงเรียน ไม่ work เลย โอเคนะเดี๋ยวจะเล่น small size ตรงนี้เล่นเกมปกติเลย15 นาทีสุดท้าย นะเล่นเกมปกตินะ15 นาทีสุดท้ายถ้าใครขึ้น pattern แล้วยิงประตูได้3 แต้มเดี๋ยวพี่ดูเอง เดี๋ยวจะให้คะแนนเอง ถ้าเล่นปกติยิงปุ้งไปได้แต้มเดียวนะไม่ว่ากันแต่ถ้าขึ้น pattern ตามที่ซ้อมเมื่อกี้ได้3 แต้ม เลือกเอาแต่ถ้ามันไม่ใช่ว่าแม่งพยายามจะ pattern ไม่ได้ก็ไม่เล่นก็เล่นเกมปกติไป นะครับ ระวังบาดเจ็บด้วยนะสนามมันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นระวังบาดเจ็บอะไรที่ปะทะก็หลีกเลี่ยง อะไรที่มันดูจะสุ่มเสี่ยงก็ระมัดระวังหน่อย15 นาทีเองเราเลิกแล้ว โอเคนะไปลุย ตั้งแต่ช็อตแรกเขาตั้งแต่จ้องเตะต้องตัด ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แหละพยายามนะพยายามที่จะทำแค่ด้วยสนามอาจจะไม่เอื้อแต่ไม่เป็นไร มันต้องใช้เวลาจริงๆในเรื่องของการที่จะทำให้มันเป็น pattern ที่เข้าใจเหมือนกันแต่อย่างน้อยวันนี้พี่หวังว่าแกจะได้ feeling นะ ได้ feeling ได้ไอเดียไปหน่อยว่าถ้าบอลอยู่ center แล้วจะทำอะไรได้บ้าง บอลมาที่แบ็คจะทำอะไรได้บ้าง นะมันจะมีหลายๆคนที่ยังเฮ้ยยังวิ่งผิด ยังรับบอลผิดยังเล่นผิดจังหวะ พวกนี้มันช่วยแกได้ในสนามนั้นเลยถ้าแกเข้าใจเล่นมัน นะก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะใครที่เรียนรู้เร็วแกก็จะไปได้เร็วหน่อยแกจะเล่นบอลง่ายมากเลย แต่ถ้าแกยังเล่นแบบตามใจฉันหรือว่าเล่นแบบไปเรื่อยๆอ่ะเล่นโดยไม่คิดอ่ะมันก็จะยากไปหมดยากไปหมดทำไมมันยากจังทำไมมันส่งไม่ได้ทำไมมันเตะไม่ได้เลยเนี่ยก็เพราะ แกไม่เข้าใจมัน เพราะฉะนั้นหวังว่าวันนี้แกเอา pattern นี้ลองไปทบทวนดูหน่อยอาจจะดูจากกระดานก็ได้นะถ้าได้ตรงนี้จะวิ่งยังไงแม้กระทั่ง timing ระหว่างไอ้ทีมกับ ไอ้โบอิง ตะกี้เนี่ยแค่ timing ในการที่จะ turn บอลแล้วไปเลยแค่นี้มันทำให้แกได้เปรียบ ในสนามแกว่าคู่ต่อสู้จะรู้ว่ามันจะส่งเป็นไปไม่ได้ แต่มันคือต้องมาปุ๊บแล้วไอ้คิมวิ่งจังหวะส่งพอดีตรงนี้ต่างหาก บอลจังหวะที่บอลกำลังอยู่ที่โบอิงไอโก้ขยับมาไอ้ นะ เต้ไม่ได้ดีใจเต้ นะไอโก้ขยับมาไอเต้เติมอย่างเงี้ยเหมือนทางฝั่งซ้ายทำได้บ่อยๆอย่างเงี้ย มันหลุดทุกลูกจริงๆแต่หนึ่งคือจะเตะแม่นหรือเปล่าสองไอโก้จะบุกไหมเต้จะเติมไหมแค่นั้นเอง ถ้ามันทำได้สมบูรณ์แบบยังไงแกก็หลุดไปยิงประตู ได้ง่ายๆพี่บอกแล้วแกมีโอกาสยิงจ่อๆแต่ไม่รู้กี่ลูกแต่ถ้าแกเล่นเหมือนเดิมก้มหน้าเล่น ก้มหน้าเลี้ยงอันนี้ยากแล้วไปต่อยากแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องไอ้นี่กันหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ทีมจะย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสนามมันไม่เอื้อก็จริงแต่แกเอาตรงนี้ไปนะเอาความคิด เอาวิธีการไป นะแล้วเวลาเป็นจริงแกจะเข้าใจมันมากขึ้นนะถ้าได้ไปซ้อมสนามดีๆแกก็จะ ทำให้มันดีขึ้นทำทุกอย่างให้เป็นอัตโนมัติที่สุดได้นะครับก็เหลือเวลาประมาณ2วันนะอาทิตย์จันทร์อย่าให้ป่วย อย่าให้บาดเจ็บ นะใครป่วยดูแลตัวเองนะเห็นไอกันหลายคนเลยนะป่วยดูแลตัวเองอีกนิดเดียวถ้าแกผ่านตรงนี้ไปได้นี่แม่งพี่บอกแล้วแกเข้าชิงแน่ๆเหลือแค่ 2-3 ครั้งเอง กัดฟันแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะที่ตั้งใจแล้วก็หวังว่าจะได้ความรู้ไว้ไม่มากก็น้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีคราวหน้านะครับขอบคุณครับ
เราลบ
ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถวตรงทั้งหมดลบขอบคุณครับทั้งหมดแถว กุหลาบตู้ จากนี้ก็ยืดกันหน่อยนะ
ที่เข้ารอบรองปีที่แล้วสี่ทีมไม่เข้าสองรอบใช่ปะเดี๋ยวทีมเราอินเตอร์แล้วกัน
ไปถึงแชมป์นี่
ตกชั้นไม่สอบตกชั้นไม่สอบ ที่ทำดี ไม่ลง60นาทีแรก จะเข้าที่หนึ่งอยู่แล้ว
โดน
เรียบร้อย
นาทีท้าย2-1โอ้ตื่นยัง
จับฉลาก
เดี๋ยวต้องจับวิ่งหน่อยไม่งั้นจะได้ตื่น
เก็บ
รอติดไม่ต้องห่วง
ด้วย
ที่เราเจอที่อุดรอ่ะ
ไม่ตกก็ชนะ อุดรตก
อุดรตก
เกือบคนนี้เกือบตกนะ